ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวในซีรีส์พิเศษ มหาตำนานควอนตัม จากปริศนาสู่เทคโนโลยีเปลี่ยนโลกนะคะ นี่คือการเดินทางที่เราจะสวมบทบาทเป็นเหมือนนักสืบวิทยาศาสตร์ ค่อยๆ แกะรอยเสาะหาข้อมูลเพื่อไขความลับอันน่าทึ่ง แล้วก็บางทีก็ลึกลับมากๆของโลกควอนตัมค่ะ
ใช่ครับ เรากำลังจะเข้าไปในโลกที่เล็กยิ่งกว่าอะตอมอีกนะครับ เป็นโลกที่กฎฟิสิกส์ที่เราคุ้นๆกันในชีวิตประจำวันเนี่ยอาจจะใช้ไม่ได้เลย
หรอคะ
ครับ เป็นดินแดนที่แบบเต็มไปด้วยเรื่องแปลกๆ ความคิดที่มันขัดกับความรู้สึกทั่วไปของเราจริง
ตลอดซีรีส์นี้เราก็จะมาสืบค้นเรื่องราวการค้นพบสำคัญสำคัญกันนะคะ ที่ไม่ใช่แค่เปลี่ยนความเข้าใจเรื่องจักรวาลไปเลยนะ แต่ยังนำไปสู่เทคโนโลยีที่แบบพลิกโลกที่เราอยู่กันเลย
ๆ เหมือนคลี่คลายคดีซับซ้อนเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่อยๆ ต่อจิ๊กซอว์ไปทีละชิ้นๆ เผยภาพใหญ่ที่ซ่อนอยู่
แล้วก็อย่างที่คุณว่าเลยครับ พอเราคิดว่าเจอคำตอบสำคัญปุ๊บ ก็มักจะมีคำถามใหม่ๆ ที่น่าสนใจกว่าเดิมโผล่มาเรื่อยๆ เลย
เป็นค่ะ มันคือเสน่ห์ของการสืบหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะคะ ไม่มีจบสิ้นจริงๆ
อืมครับ
เอาละค่ะ เตรียมแว่นขยาย ปากกาสมุดบันทึกให้พร้อมนะคะ เพราะการสืบสวนของเราตอนนี้กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วค่ะ กับตอนแรกจุดกำเนิดจากหายนะ เมื่อแสงเผยความลับ ซึ่งเกิดขึ้นราวๆปี 1000 ค่ะ
ครับ ต้องย้อนไปปลายศตวรรษที่ 19 เลย ตอนนั้นบรรยากาศในโลกวิทยาศาสตร์นี่เต็มไปด้วยความเชื่อมั่นมากๆ นักฟิสิกส์ส่วนใหญ่รู้สึกว่า เฮ้ย ใกล้จะเข้าใจกฎพื้นฐานธรรมชาติแบบสมบูรณ์แล้วล่ะ ด้วยสิ่งที่เรียกว่าฟิสิกส์คลาสสิก
อ๋อ ฟิสิกส์ยุคเก่าที่มาจากนิวตัน แม็กซ์เวลล์อะไรพวกนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่เลย
เหมือนกับว่าจักรวาลเป็นแบบเครื่องจักรกลไกใหญ่ ๆ ที่เดินตรงเป๊ะ ทุกอย่างคำนวณได้ทำนายได้หมด
อืม ใช่ครับ นั่นคือภาพที่นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่คิดกันตอนนั้น ทุกอย่างดูลงตัวไปหมด จนกระทั่งมีนักฟิสิกส์ท่านหนึ่ง ลอร์ดเคลวินนะครับ เขาออกมาพูดในปี 1900 ชี้ว่ามันมีเมฆหมอกก้อนเล็กๆสองก้อนบดบังทัศนียภาพฟิสิกส์อยู่
เมฆหมอกสองก้อน
คลาสสิกที่ว่าสมบูรณ์แบบเนี้ยอธิบายไม่ได้
น่าสนใจจังค่ะ เหมือนเป็นรอยร้าวเล็กๆ บนกำแพงที่ดูแข็งแรงนะคะ แล้วเมฆสองก้อนนั้นคืออะไรคะ เป็นสัญญาณเตือนปัญหาใหญ่หรือเปล่า
ถูกต้องเลยครับ มันคือสัญญาณแรก ๆ เลยว่า เอ๊ะ ความเข้าใจเดิมเราอาจจะยังไม่ครบถ้วนนะ ก้อนหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องการหาอีเทอร์ ตัวกลางที่เชื่อว่าแสงใช้เดินทาง ส่วนอีกก้อนซึ่งเราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ เป็นปริศนาที่ดูเผินๆอาจจะง่าย ๆ นะครับ แต่กลับสร้างความปั่นป่วนมาก คือปัญหาการแผ่รังสีของวัตถุร้อน หรือที่เรียกกันว่าการแผ่รังสีของวัตถุดำ
การแผ่รังสีของวัตถุร้อน อ๋อ นึกภาพออกค่ะ อย่างเวลาเห็นช่างตีเหล็กเผาเหล็กในเตา จากดำๆพอร้อนก็เริ่มแดงๆ ส้มๆ เหลืองๆ แล้วก็ขาวจ้าเลยตอนร้อนจัดๆ อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ตัวอย่างชัดเจนมาก วัตถุทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ใช่แค่เหล็ก พอมีอุณหภูมิสูงกว่า0องศาสมบูรณ์เนี่ย จะปล่อยพลังงานออกมาเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า หรือก็คือแสง
ทั้งที่ตาเห็นแล้วก็มองไม่เห็นด้วยใช่ไหมคะ อย่างอินฟราเรด
ถูกต้องครับ อินฟราเรดอัลตราไวโอเลตด้วย นักฟิสิกส์คลาสสิกก็พยายามสร้างสมการมาอธิบายว่าที่อุณหภูมิหนึ่งๆเนี่ยวัตถุจะปล่อยแสงสีไหนเข้มสุด แล้วพลังงานมันกระจายไปตามความยาวคลื่นต่างๆยังไง
ฟังดูก็เป็นคำถามฟิสิกส์ตรงๆนะคะ น่าจะคำนวณได้ไม่ยากด้วยกฎที่มีอยู่แล้วสิคะ แล้วปัญหาคือตรงไหน ทำไมถึงไปต่อไม่ได้ล่ะคะ
คือปัญหาใหญ่เลยครับ มันเกิดขึ้นตอนเอาทฤษฎีคลาสสิกที่ดีที่สุดตอนนั้น มาคำนวณการกระจายพลังงานนี่แหละ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ พอไปดูแสงที่ความยาวคลื่นสั้นมากๆ หรือความถี่สูง
เช่นแสงสีม่วงหรือ UV
ๆ ใช่ครับ แสงสีม่วง โดยเฉพาะรังสีอัลตราไวโอเลตหรือ UV เนี่ย ผลคำนวณตามทฤษฎีคลาสสิกมันน่ากลัวมาก มันทำนายว่าวัตถุร้อนควรจะปล่อยพลังงานในช่วงความยาวคลื่นสั้น ๆ พวกนี้ออกมาในปริมาณที่
ที่เท่าไหร่คะ
เพิ่มขึ้นอย่างไม่มีที่สิ้นสุดครับ
ไม่มีที่สิ้นสุด เดี๋ยวนะคะ หมายความว่าไงคะ ถ้าทฤษฎีนั้นถูก แค่ก้อนถ่านร้อนๆ หรือหลอดไฟก็ต้องปล่อย UV แรงๆ ออกมาเต็มไปหมดเลยเหรอคะ มันดูขัดกับความจริงมากๆเลยนะคะ
ขัดแย้งแบบสุดๆ เลยครับ นั่นคือสิ่งที่ทฤษฎีบอก แต่ในการทดลองจริง เราไม่เคยเจออะไรแบบนั้นเลย วัตถุร้อนแผ่รังสีออกมาจริง แต่พลังงานรวมมันมีค่าจำกัด มีจุดสูงสุดที่ความยาวคลื่นค่าหนึ่ง ไม่ใช่พุ่งไปเรื่อยๆ ในช่วงคลื่นสั้น
อ๋อ
ความล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงของทฤษฎีคลาสสิกตรงนี้แหละครับ ที่เขาเรียกกันติดตลกว่า หายนะแห่งแสงสีม่วงเหนือ Ultraviolet Catastrophe
หายนะเลยเหรอคะ
ครับ มันไม่ใช่แค่คำนวณพลาดนิดหน่อย แต่มันคือหายนะทางทฤษฎีเลย ชี้ว่าต้องมีอะไรผิดพลาดแบบร้ายแรงมากๆ ในความเข้าใจพื้นฐานเรื่องแสงกับพลังงาน
เป็นเหมือนหลักฐานชิ้นสำคัญเลยนะคะ ที่นักสืบอย่างเราจะมองข้ามไม่ได้เลย มันบอกว่า เอ๊ะ วิธีคิดแบบเดิมๆมันพาไปถึงทางตันละ แล้วใครล่ะคะที่กล้าพอจะเสนอทางใหม่ๆ เพื่อมาคลี่คลายคดีนี้
ในช่วงที่กำลังสับสนกันนี้เองครับ ปี 1900 นักฟิสิกส์ทฤษฎีชาวเยอรมันชื่อมักซ์ พลังค์ก็ก้าวเข้ามาจัดการกับปริศนานี้ แต่ที่น่าสนใจคือ เขาไม่ได้มาแบบมั่นใจเต็มร้อยนะครับ
อ้าวเหรอคะ
พลังค์เป็นนักฟิสิกส์ที่ได้รับการยอมรับและก็ค่อนข้างจะอนุรักษ์นิยม คือเชื่อมั่นในฟิสิกส์คลาสสิกมากๆ แต่เขาก็ถูกรบกวนใจจากปัญหาหายนะนี้มาก พยายามหาทางอธิบายด้วยกรอบเดิมๆหลายปีเลย แต่ก็ไม่สำเร็จ
แสดงว่าเขาเองก็พยายามหาทางในกรอบเดิมก่อน แต่พอไปไม่ได้จริงๆ ถึงต้องทำอะไรที่มันนอกกรอบ
ถูกต้องครับ หลังจากพยายามหนักมาก ในที่สุดพลังก์ก็ตัดสินใจลองทำในสิ่งที่มันขัดกับความเชื่อพื้นฐานของฟิสิกส์ยุคนั้นเลย เขาเสนอสมมติฐานที่กล้าหาญมาก คือตั้งคำถามกับแนวคิดที่ว่าพลังงานมันต่อเนื่อง continuous อะครับ
พลังงานไม่ต่อเนื่อง ปกติเราคิดว่าพลังงานมันเหมือนสายน้ำไหล หรือความร้อนที่ค่อยๆเพิ่มก็ค่อยลดได้เรียบๆไม่ใช่เหรอคะ แล้วพลังค์เสนอว่ามันเป็นยังไงแทน
พลังก์เสนอว่าพลังงาน โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับแสงเนี่ยนะ ไม่ได้ถูกปล่อยหรือดูดซับอย่างต่อเนื่องเป็นสายธาร
ค่ะ
แต่มันออกมาเป็นก้อน packets หรือห่อ bundles อะครับ
เป็นก้อนเหรอคะ
ใช่ครับ เป็นก้อนที่มีขนาดพลังงานเฉพาะตัวที่ไม่ต่อเนื่องกัน เขาเรียกก้อนพลังงานพื้นฐานพวกนี้ว่า ควอนตัม
ควอนตัม
มาจากภาษาละตินแปลว่า เท่าไหร่ หรือปริมาณ รูปพหูพจน์ก็คือควอนตา
อ๋อ แนวคิดว่าพลังงานเป็นก้อนๆ ไม่ต่อเนื่องแบบนี้ ที่เรียกว่า quantization ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ หลักการ quantization
พลังงานมาเป็นก้อนๆ หรือ Quanta โอเคค่ะ ลองเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดขึ้นหน่อยได้ไหมคะ มันต่างจากเดิมยังไง
ลองนึกถึงทางลาดกับบันไดครับ
ค่ะ ทางลาดกับบันได
ตามความเข้าใจแบบคลาสสิก พลังงานเหมือนการเดินบนทางลาด คือคุณจะหยุดที่ความสูงระดับไหนก็ได้ มีค่าพลังงานต่อเนื่องกันไปหมด
อือฮึ
แต่ตามแนวคิดของแพลงก์พลังงานเหมือนการขึ้นลงบันได คุณอยู่ได้แค่บนขั้นบันไดแต่ละขั้น จะอยู่ระหว่างขั้นไม่ได้
อ๋อ
พลังงานที่วัตถุจะมีหรือปล่อยออกมาได้เนี่ย จึงมีค่าได้แค่บางค่าที่กำหนดไว้เท่านั้น เป็นจำนวนเท่าของควอนตัมพื้นฐาน
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนธรรมชาติไม่ให้พลังงานมีค่าเท่าไหร่ก็ได้ตามใจ แต่จำกัดให้มีได้แค่ค่าตามขั้นบันไดที่กำหนดไว้ ซึ่งขนาดของแต่ละขั้น หรือขนาดควอนตัมพลังงานนี่ก็อาจจะไม่เท่ากันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถูกต้องเลย แพลงก์พบว่าขนาดของก้อนพลังงานหรือควอนตัมเนี่ยไม่ได้คงที่ แต่มันแปรผันตรงกับความถี่ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือแสงนั้นๆ
ความถี่
ครับ พูดง่ายๆ คือ แสงความถี่สูง อย่างแสงสีม่วง หรือ UV ก้อนพลังงานจะใหญ่กว่า แสงความถี่ต่ำอย่างแสงสีแดง หรืออินฟราเรด
อ๋อ
นี่เป็นความสัมพันธ์สำคัญมากที่พลังสรุปเป็นสมการง่ายๆเลย คือ E เท่ากับ HF
E เท่ากับ HF
E คือพลังงานควอนตัม F คือความถี่แสง และ H คือค่าคงที่ตัวใหม่ที่เขาเจอ ซึ่งตอนนี้เราเรียกว่า ค่าคงที่ของพลังค์
ค่าคงที่ของพลังค์เอาล่ะ ทีนี้มาถึงจุดสำคัญเลยค่ะ สมมุติฐานที่ดูแปลกๆว่าพลังงานมาเป็นก้อน ขนาดขึ้นกับความถี่เนี่ย มันช่วยไขปริศนาหายนะแห่งแสงสีม่วงเหนือได้ยังไงคะทำไมนี่ถึงเป็นกุญแจสำคัญ
มันไขปริศนาได้อย่างน่าทึ่งเลยครับ พอพลังค์เอาแนวคิด quantization กับสมการ E เท่ากับ HF เนี่ย ไปใส่ในแบบจำลองคณิตศาสตร์เพื่อคำนวณการแผ่รังสีของวัตถุดำนะ ผลที่ได้ออกมา มันตรงกับข้อมูลจากการทดลองจริง เป๊ะทุกช่วงความยาวคลื่นเลย
โห มันอธิบายได้ว่าทำไมวัตถุร้อนถึงไม่ปล่อยพลังงานในช่วงคลื่นสั้น ความถี่สูงออกมาแบบไม่มีที่สิ้นสุด
แล้วกลไกมันเป็นยังไงคะ ทำไมการที่พลังงานต้องมาเป็นก้อน ถึงจำกัดแสงความถี่สูงได้
อธิบายง่ายๆ คืออย่างนี้ครับ การที่วัตถุจะเปล่งแสงความถี่สูงมากๆ อย่าง UV เนี่ย ตามแนวคิดพลังค์ มันต้องสร้างก้อนพลังงานหรือควอนตัมที่ใหญ่มากๆขึ้นมาถูกไหมครับ เพราะ E เท่ากับ HF
ค่ะ ความถี่สูงพลังงานก็ต้องสูงตาม
ใช่ครับ แล้วการจะสร้างก้อนพลังงานใหญ่ขนาดนั้นขึ้นมาทีละก้อนเนี่ย มันยากหรือมีโอกาสเกิดน้อยกว่าการสร้างก้อนพลังงานเล็ก ๆ ของแสงความถี่ต่ำกว่ามากๆ
อ๋อ เหมือนถ้าต้องจ่ายเงินก้อนใหญ่ ๆ ก็จ่ายได้ไม่บ่อยเท่าจ่ายก้อนเล็กๆล่ะคะ ประมาณนั้นเลยครับ ที่อุณหภูมิไม่สูงเกินไป พลังงานส่วนใหญ่เลยถูกปล่อยออกมาในรูปควอนต้าขนาดเล็กถึงกลางๆ ซึ่งก็คือแสงอินฟราเรด แสงที่มองเห็น มากกว่าที่จะไปสร้างควอนต้าใหญ่ ๆ ของ UV แบบไม่จำกัด เหมือนที่ทฤษฎีคลาสสิกเคยว่าไว้
โอ้โห มันเป็นการพลิกมุมมองที่แบบเรียบง่ายแต่ทรงพลังมากนะคะ แค่เปลี่ยนจากคิดว่าพลังงานไหลต่อเนื่อง มาเป็นก้อนๆที่มีขนาดไม่เท่ากัน ก็อธิบายสิ่งที่ค้างคาใจนักฟิสิกส์มานานได้เลย นี่คือการค้นพบที่ยิ่งใหญ่จริง ๆ แต่กลับมีเรื่องน่าแปลกใจกว่านั้นคือ แม้แต่ตัวพลังค์เองก็ยังไม่ค่อยเชื่อสิ่งที่ตัวเองค้นพบเท่าไหร่หรอคะ
ใช่ครับ นั่นเป็นอีกมุมที่น่าสนใจมาก ตอนแรกเลย พลังค์ก็มองว่าการแบ่งพลังงานเป็นก้อนหรือ quantization เนี่ย อาจจะเป็นแค่กลวนอุบายทางคณิตศาสตร์ mathematical trick
กลวนอุบาย
หรือการกระทำอันสิ้นหวัง act of desperation ที่เขาคิดขึ้นมาเพื่อให้คำนวณได้ผลตรงกับการทดลองเฉยๆ เขาเองยังผูกพันและก็เชื่อในหลักความต่อเนื่องของฟิสิกส์คลาสสิกมากๆ และก็รู้สึกไม่สบายใจกับแนวคิดใหม่นี้ ที่ตัวเขาเองเสนอขึ้นมา
เหมือนกับว่าเขาสะดุดเจอประตูสู่โลกใบใหม่โดยบังเอิญ แต่ก็ยังลังเลที่จะก้าวเข้าไปเต็มตัว เพราะมันดูแปลกๆ ต่างจากโลกที่เขาคุ้นเคยเหลือเกิน
อาจจะเปรียบเทียบได้ประมาณนั้นเลยครับ เขาใช้เวลาหลายปีหลังจากนั้น พยายามหาทางอธิบายผลของตัวเอง โดยไม่ต้องใช้สมมุติฐานควอนตัม แต่ก็ไม่สำเร็จครับ
อ้าว
อย่างไรก็ตามนะครับ แม้จะลังเลไม่แน่ใจส่วนตัว แต่สิ่งที่พลังทำไปในปี 1900 เนี่ย ถือเป็นการจุดชนวนการปฏิวัติทางความคิดครั้งใหญ่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์เลย มันคือการวางศิลาฤกษ์ให้สาขาใหม่ของฟิสิกส์ คือฟิสิกส์ควอนตัม
ฟิสิกส์ควอนตัม
ครับ เขาเปิดประตูบานแรก สู่จักรวาลอันลึกลับในระดับเล็กที่สุด โลกที่เต็มไปด้วยกฎเกณฑ์น่าพิศวง รอให้นักวิทยาศาสตร์รุ่นหลังๆ มาสำรวจ มาไขปริศนาต่อ
และนี่คือจุดเริ่มต้นของการสืบสวนในฐานะนักสืบวิทยาศาสตร์ของเราในวันนี้ค่ะ การค้นพบร่องรอยแรกที่บอกว่าพลังงานซึ่งเป็นพื้นฐานของทุกสิ่ง อาจจะไม่ได้เป็นสายธารต่อเนื่องอย่างที่เราคุ้นเคย แต่กลับมีพฤติกรรมเหมือนเป็นก้อนที่นับได้ไม่ต่อเนื่องกัน มันช่างเป็นแนวคิดที่ ฟังดูขัดกับสามัญสำนึกมาก ๆ เลยนะคะ
ครับ มันเป็นการท้าทายครั้งใหญ่ต่อความคิดทางฟิสิกส์ที่มีมานานเลยครับ ทำให้เกิดคำถามพื้นฐานขึ้นมาเยอะมาก เกี่ยวกับธรรมชาติที่แท้จริงของความเป็นจริง
คำถามสำคัญที่ยังเป็นปมปริศนาทิ้งไว้ หลังจากพลังค์เสนอกลอุบายทางคณิตศาสตร์ที่ได้ผลเกินคาดนี้ก็คือ แล้วก้อนพลังงานหรือควอนตาที่เขาพูดถึงเนี่ยมันมีตัวตนอยู่จริงในธรรมชาติ หรือเป็นเพียงแค่เครื่องมือทางคณิตศาสตร์ ที่บังเอิญช่วยให้คำนวณได้ถูกเท่านั้น ณจุดนั้นยังไม่มีใครฟันธงคำตอบได้เลยค่ะ
ใช่ครับ มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ซับซ้อนแล้วก็น่าตื่นเต้นยิ่งกว่าเดิมอีก เป็นเหมือนบทแรกของคดีใหญ่ ที่เพิ่งเห็นตัวละครสำคัญ แต่ยังไม่รู้แรงจูงใจหรือบทสรุปจริง ๆ เลย
ในฐานะนักสื่อวิทยาศาสตร์ที่ร่วมเดินทางไขปริศนานี้ ลองครุ่นคิดกันดูนะคะ กับแนวคิดที่ว่า พลังงานมาเป็นก้อนๆ ไม่ต่อเนื่องนี้ มันทำให้รู้สึกยังไง มันดูสมเหตุสมผลในมุมมองฟิสิกส์หรือยังรู้สึกขัดแย้งกับประสบการณ์ในโลกที่เราสัมผัสได้ เป็นคำถามที่น่าขบคิดจริง ๆ ค่ะ
เพราะในตอนต่อไปของการสืบสวนของเรานะครับ จะมีนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะอีกคนก้าวเข้ามา แล้วก็ไม่เพียงแต่นำเสนอหลักฐานที่เหมือนจะยืนยันการมีอยู่จริงของก้อนพลังงานพวกนี้เท่านั้นนะ แต่ยังจะเปิดเผยแง่มุมที่น่าพิศวงยิ่งขึ้นไปอีกของธรรมชาติแห่งแสงและควอนตัมครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ ห้ามพลาดเด็ดขาดกับการคลี่คลายปมปริศนาต่อไป ในตอนที่ 2 กระสุนแสงของไอน์สไตน์สำหรับวันนี้การสืบสวนในตอนแรก คงต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ